เป็นไงพี่น้องเนาะ มาฮอดมาถึง บรรยากาศ วัดรุ่งอรุณนะครับ นี่เนาะพี่น้อง เบิ่งดูครับ ป๊าด คนหลายเลยพี่น้อง เพิ่นว่าหยัง ย่างมา เพิ่นว่าเนาะ <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศ ทางนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อยู่ใกล้กองทัพเรือเด้อพี่น้องเด้อเนาะ วัดรุ่งอรุณ อยู่ใกล้กองทัพเรือ แดดส่องนะจักหน่อยหนึ่ง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อน เบิดทุกคนทุกท่านนะครับนะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำ ปันสุข พี่น้องเอ๋ยนะ มาเจอตู้คำมื้อนี้พี่น้อง มาเจอกันอยู่ที่วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้โอกาสมาเที่ยวนะ มาเล่นมาเบิ่งมาชม มาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ใส่ละทางเข้าวัด บรรยากาศฮ้อนแฮงอีหลี สุดๆ เลยพี่น้อง ป๊าด คนก็หลายเนาะ น่าจะเป็นหม่องท่องเที่ยวเนาะ วัดอรุณ วัดอรุณ ราชวรา ป๊าด คนหลายพี่น้อง มีฮอด สห พุ้นเด้ พุ้นนะพี่น้อง คนหลายเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายคักพี่น้อง ไปพี่น้อง เพิ่น คนต่างชาติเนาะ ต่างชาตินักท่องเที่ยวเพิ่นสิเก็บเงินพี่น้อง เนี่ยเพิ่นสิเก็บค่าด่านอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าตู้คำบ่ได้เก็บ ตู้คำคนไทยพี่น้อง <laughs> ต่างชาติเพิ่นสิเก็บ ตู้คำบ่ได้เก็บเด้พี่น้อง เอ้า พี่น้อง อยู่ไสข้างใน ป๊าด วัดใหญ่เนาะครับเนาะ นี่พี่น้อง กำลังสร้างก็มีพี่น้องนะ กำลังสร้าง ก็มาผ่อนคลายเนาะพี่น้องเนาะ มาพักผ่อนคลาย มาวัดมาวา ร่มเย็นใจเนาะ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กะมาผ่อนคลาย มานั่งตากแดดเล่นพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ กำลังสร้างเนาะ เป็นวัดรุ่งอรุณ เป็นวัดท่องเที่ยวนะครับ
You see, buddy?
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดแล้ว ต้องมากลางวันเนี่ยจะแดดร้อนเนาะพี่น้อง อาจจะมากลางคืน นี่พี่น้อง หม่องนี่งามขนาดเลยนี่ เห็นบ่ ยอด ป๊าดโธ่ โทรศัพท์ตู้คำถ่ายกลางแดด สุดยอดเลย ความร้อน นักท่องเที่ยวหลายพี่น้อง ว่าจะเป็นจีน อินเดีย ฝรั่ง ลาว <laughs> หรือว่าอิหยังก็หลายพี่น้อง หลายหลาย ไสละคือทางเข้า นี่บ่ทางเข้า ทางเข้าไป นี่พี่น้อง เวลาเปิด 8 โมง ปิด 6 โมงเนาะ นี่เวลาเปิด พี่น้อง เมืองท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
ไปดูกีตาร์ดิตรงนั้น
คนหลายหลายพี่น้อง แดดแฮง โอ้ โอ้ ขึ้นไปพุ้นก็ได้บ่นี่ แดดฮ้อนเนาะครับเนาะ แดดแฮง ป๊าดเด้อ
C'était le début des appareils comme ça. Mon père, il travaillait déjà dans la grande distribution, il lui a ramené la en cadeau. Elle a fait des photos par
ไปพี่น้อง เดี๋ยวตู้คำสิพาขึ้นเบิ่ง ว้าว ครั้งแรกในที่ตู้คำมา พุ้นน่ะ นักท่องเที่ยวหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นไปพุ้นบ่พี่น้อง ขึ้นยอดพุ้นบ่ ขึ้นยอดเทิงพุ้นบ่ ไปลองขึ้นไปเบิ่งไป ป้า ฮ้อน ชันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง ป๊าดโธ่ เออ เย็นเนาะขึ้นมานี่ <sighs> ด้านล่างพี่น้อง ระวังของหาย ก็คือปิดไว้พี่น้อง ฝั่งนี้ก็มี ป๊าดโธ่
这个又不装货，你看看啥？这个位置最好，给你啊。
<laughs> คนหลายพี่น้อง คนหลาย เขาเว้าลาวเปดๆ เนาะ นี่พี่น้อง บรรยากาศด้านล่างเนาะ ตามซอกนี้เฮาก็ย่างไปได้นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตู้คำ มื้อนี้ตู้คำพามาตากแดดหน่อยจักหน่อยหนึ่ง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวตู้คำจะพาขึ้นเทิงพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไปเบิ่งนำกัน นี่ด้านล่างเนาะ ไป แต่ว่าคือปิดไว้พี่น้อง นี่คือปิดไว้ เพิ่นบ่ให้ขึ้นพี่น้อง แต่ว่าเย็นแฮงอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมานี่ ນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຄືອັນນີ້ເພິ່ນເນ່ຍ ລະວັງຂອງຫາຍ ປິດ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນນະຄັບນະ. ແຕ່ວ່າຕູ້ຄຳຄືເຫັນເພິ່ນຍ່າງຂຶ້ນຢູ່ນະ ເທິງ ເຫັນເພິ່ນຍ່າງຂຶ້ນຢູ່ເມື່ອກີ້. ຕ້ອງມີໝ່ອງໃດໝ່ອງສັກໝ່ອງໜຶ່ງທີ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ຂຶ້ນນະຄັບນະ.
สูงมากอะ
ຄືວ່າທາງພຸ້ນບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ໃສ່ຊຸດໄທ ແຕ່ງຊຸດສວຍກັນເບິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ຍ່າງໄປອ້ອມ ອ້ອມພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ไม่ คนใต้เหรอครับ
เปล่า พี่เป็นคนนครปฐม
นครปฐม ผมไปเที่ยวบ่อยมากเลยนครปฐม
เดินขนาดนี้ยังว่าถูกคนใต้นะ
ผมไปกินนี่ ผมชอบไปกินไอ้ครัวกลางทุ่งนครชัยศรีอะ อร่อยนะ
คนใต้เหรอครับ <laughs> คนอยู่ไสครับ คนยโสครับ ນີ້ພີ່ນ້ອງດ້ານລ່າງເນາະ ຕູ້ຄຳໃຫ້ເບິ່ງດ້ານລ່າງ. ครับ ครับ Sorry, sorry. <laughs> ເອົາ ບັນຍາກາດດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດດີແບບໃດ? ແບບມັນເຢັນ ມັນມີລົມນະ. ຂຶ້ນມາຂ້າງບົນນີ້ ແດດຮ້ອນ ແຕ່ວ່າ ແຕ່ລົມດີ ລົມພັດດີ. ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນເນາະ ຫ້າມເບິດເລີຍເວີຍ. ດ້ານລ່າງ. คนเยอะมากพี่น้อง ຄົນຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີ.
ไปพี่น้อง ย่างต่อ ย่างต่อ ให้เบิ่งบรรยากาศ บ่คักแต่แดดมันฮ้อนพี่น้อง แดดมันแฮงๆ นะครับ เอาพี่น้อง ต่อ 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 ต่อมา ต่อมา มันจะพึ่งมา โอ้ พี่น้อง พุ่นด้านล่างเด้อครับเด้อ พุ่นน่ะ พุ่นด้านล่างพี่น้อง อ้าว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตู้คำขอลงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจั่งไปต่อกันอยู่ลุ่มพุ้นเนาะ ต่อกันอยู่พุ้น ตู้คำขอถ่ายรูปไว้หน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง ต่อกันเลยบัดเนาะ หลังจากที่ว่าตู้คำนะครับ ได้ลงไปหน่อยหนึ่งเมื่อกี้เนาะ ลงไปเก็บภาพไว้เล็กๆ น้อยๆ <laughs> ลงไปเก็บภาพไว้เล็กๆ น้อยๆ ก็สิถ่ายต่อเนาะ ถ่ายให้เบิ่งต่อพี่น้อง ไป ลงไปเบิ่งท่าน้ำเนาะ ท่าน้ำอยู่ไสล่ะผม ผู้พี่น้องเอ้ย ป๊าด งามหลาย งามหลายพี่น้อง โอ้ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย วัดรุ่งอรุณนะครับ เสียดายแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ขึ้นเนาะ เพิ่นปิดไว้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง ถ้าว่าเพิ่นให้ขึ้นนี่ โอ้ งามเลยพี่น้อง ตู้คำตั้งใจว่าจะขึ้นไปเทิงพุ้นน่ะ หลายคนเนาะ ตั้งใจว่าจะขึ้นไปเทิงพุ้น แต่ว่าเพิ่นปิดไว้ก่อนเนาะ เพิ่นยังบ่ให้ขึ้น หรือว่าจั่งใด ตู้คำก็บ่ฮู้ ยังปิดไว้อยู่ อ่ะ โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่เนาะ ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็ขออำลาพาจากนะครับนะ ก็คือสิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ และสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง